ครับยังอยู่กันต่อกับรายการโลกคนเมืองครับสัญญากับผู้ชมไว้แล้ววันนี้จะมีหนึ่งเมนูที่เราสามารถใช้เป็นเมนูหลักในการรับประทานอาหารเจได้เลยนะ
ครับ ใช่ครับสำหรับคนที่รักสุขภาพนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เทรนด์ของการรับประทานอาหารประเภท
ครับ
clean food
ใช่ครับ
รับประทานอาหารประเภทวัตถุดิบที่ทำมาจากพืชผักออร์แกนิกนะครับกำลังได้รับความนิยมครับสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพครับและเมนูเจวันนี้นะครับเป็นเมนูที่
ครับ
create ขึ้นมาสำหรับการกินเจเลยเป็นการนำวัตถุดิบต่างๆและมาปรุงกันนะครับวันนี้ครับมีแขกรับเชิญครับคุณฟุ๊กครับ
ใช่ครับเป็นแขกรับเชิญสุดพิเศษสาวสวยนะครับแถมยังรักษาสุขภาพแล้วก็คิดเมนูโดนๆมาให้กับชาวโลกคนเมืองอีกด้วยนะครับตอนนี้เขาอยู่ในรายการของเรานะครับต้อนรับเขาเข้าสู่รายการด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะ
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
ค่ะ
ครับขอ
คุณพลอย
สวัสดีค่ะ
อนุญาตข้ามไปฝั่งนี้กันแล้วกันนะฮะ
ณัชชา ชาติละอองนะครับ
ครับผม
ค่ะ
จากร้าน Simple Natural Kitchen
ครับ
Kitchen ค่ะ
นั่นเองนะครับสุขุมวิท31ครับเมนูที่ create ขึ้นมาสำหรับการรับประทานเจในช่วงนี้เลยนะครับมีชื่อว่าเมนูอะไรครับที่
เป็นสลัดผักย่างใส่คีนัวค่ะ
สลัดผักย่างใส่คีนัว
ใส่คีนัว
ใช่เลย
คีนัวนี่คืออะไรครับหลายคนอาจจะสงสัย
โอ้โห นั่นน่ะสิ
คีนัวจะหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ
เป็นอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับคืออะไรฮะ
เป็น superfood ค่ะเป็น
superfood
mother of all grains
อ๋อ
เป็นอยู่ในจำพวกของธัญพืชนะคะ
เป็นธัญพืชเห็นบอกว่า
ใช่แต่ว่าให้โปรตีนสูง
มาจากเผ่า
อินค่ะ
อินโอ้โหเผาดั้งเดิมเลยนะครับนี่คือนำเข้ามาเลยใช่ไหมครับ
โอ้โห
ค่ะใช่
หาได้ทานได้ที่ร้านเดียวก็คือร้าน
Simple
นี่นะครับร้าน Simple นะครับและเมนูวันนี้นะครับก็คือมีส่วนผสมของอะไรมาบ้างครับ
อืม ครับ
อันนี้จะเป็นขนมปังค่ะขนมปังอันนี้จะไม่มีส่วนผสมของนมเป็น
ขนมปัง ไม่มีส่วนผสมนม
ครับ
แป้งน้ำแป้งเกลือแล้วก็น้ำเปล่า
ครับ
อืม
ค่ะอันนี้เป็น
เสร็จปั๊บ
bean เป็น French bean ค่ะแล้วก็ซูกินี่
เป็น French bean
ครับ
มะเขือเทศคีนัว
ฮะ ครับ
ผักแล้วก็ผักย่าง
ผักแล้วก็ผักย่าง
ครับ ที่เราเห็นทั้งหมดนี้ที่บอกว่าเป็นออร์แกนิกนี่โอ้โหได้ข่าวว่าขนมาไกลแล้วก็สั่งซื้อมาไกลด้วย
<laughs> ครับ
ผักของพลอยที่ใช้ส่วนใหญ่จะมาจากไร่ที่ปากช่องค่ะอาทิตย์หนึ่งจะมาส่งหนึ่งครั้งผักอร่อยหวานกรอบ
ครับ เรียกว่า
แล้วไปทานร้านอาหารของคุณพลอยเนี่ยนะครับข้อดีของร้านอาหารนี้คือเราไปทานผักที่ทำไมครับผักมันได้ประโยชน์ยังไงบ้างที่สุดครับ
คือจริงๆแล้วมันอยู่ที่วิธีปลูก
วิธี
ครับ
คือ
ปลูก
ผักส่วนใหญ่เนี่ยที่อยู่ในท้องตลาดจะมีเขาเรียกสารเคมีในการปลูกเยอะมากบางทีเรากินแล้วนึกว่าผักเนี่ยช่วยดีนู่นนี่นั่นแต่เรากิน
ครับ ใช่ครับ
เขาเรียกอะไรสารเคมีเข้าไปโดยตรงเลยค่ะใช
อ๋อ
อืมค่รับ
เอาละครับ
วัตถุดิบพวกนี้ที่เรานำมาทำนี่ก็คือเป็นวัตถุดิบที่มีตามฤดูกาล
ใช่ค่ะ
ผ่านกระบวนการปลูกมาอย่างดีโดยที่ปราศจากยาฆ่าแมลงนั่นเอง
ครับ
ถูกต้อง
รับรองว่าทานได้ปลอดภัย
เหมาะกับช่วงของการกินเจแล้วก็ตลอดทั้งการกินเลยสำหรับคนที่รักสุขภาพนั่นเอง
ใช่ เอาละครับ
แล้วก็ทราบด้วยว่าคุณพลอยก็สนับสนุนเรื่องของ ตลาดสีเขียวหรือว่าคนที่เขาเกษต่รกรต่างๆกลุ่ม
ใช
ครับ
นี้เราก็มีการสนับสนุนด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ก็ของส่วนใหญ่บางอย่างที่คือพลอยจะได้มาจากหลายๆซอส
ครับ
ก็คือบางอย่างก็คือจากที่ไร่นี้บางอย่างก็มาจากตลาดสีเขียว
ครับ
ครับ
คือเราพยายาม อยากช่วยเกษตรกรไทยด้วยค่ะอะไรที่เราใช้ในประเทศได้เราก็ใช้ของที่เป็น
ครับ
ชาวบ้านอะไรอย่างนี้
อืม
เอาละครับคุณผู้ชมครับคุณจะอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่า
ครับอ่ะ ยืนกลืนน้ำลายกันไปหลายอึกแล้วนะ
วันนี้เนี่ยวิธีการปรุงเมนูผักนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเริ่มจากอะไรก่อนดีครับคุณพลอยครับ
ครับ
เดี๋ยวเราทำน้ำสลัดก่อนละ
ทำน้ำสลัด
น้ำ
กันค่ะ
ก่อนนะครับ
สลัดก่อนน้ำสลัดนี่หาทานได้ร้านเดียวในประเทศไทยคือร้านซิมเพิลเดียวใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
เป็นสูตรพิเศษเลยไหมครับวันนี้
สูตรพิเศษที่คิดขึ้นมาวันนี้
คิดเลย
น้ำสลัดมีชื่อว่า
honey mustard ค่ะ
ฮันนี่มัสตาร์ดแน่นอนน้ำผึ้ง
ครับ
น้ำผึ้ง
นี่เราใส่อะไรไปก่อนฮะ
อันนี้ olive oil ค่ะ
olive oil นะครับ
ใช้ 2ช้อน
ใส่ไป2ช้อนครับคุณผู้ชม
ครับ
ค่ะ
นี่ดูรายการเราอยู่สามารถทำตามที่บ้านได้เลยนะครับแต่อุปกรณ์น่าจะไม่พอ
นี่นะนำไปทำได้เลยไหมครับ
ง่ายๆเลยค่ะ
ง่ายๆเลยนะ
ง่ายๆเลยนะฮะ
ง่ายมาก
นี่อะไรฮะ
อันนี้ red wine vinegar ค่ะ
red wine vinegar กลิ่นก็จะเหมือนแบบเขาเรียกว่า
มันจะออกเปรี้ยวๆ
เปรี้ยวๆหวานๆหน่อยเนาะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรสชาติที่จะออกมาเป็นน้ำสลัดนี้ก็คง
ได้กลิ่นลูกนุส
หลายรสมาก
เปรี้ยวๆหวานๆ
ครับ
ใช่
นี่คือ
น้ำผึ้งค่ะน้ำผึ้งป่า
น้ำผึ้งนะฮะก็
น้ำผึ้งป่าด้วยโอ้โห
น้ำผึ้งป่าโอ้โห
ต้องใช้น้ำผึ้งป่านะ
ใช่
ธรรมชาติแท้ๆเลยนะคุณโอ๊ตนะฮะ
ธรรมชาติ
ครับ
นี่คืออะไรครับ
เห็น
อันนี้มัสตาร์ดค่ะ
มัสตาร์ดนะฮะมัสตาร์ดนี่ทานอ้วนไหมฮะมัสตาร์ดนี่หลายคนถาม
นิดหนึ่ง
ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ปริมาณนะฮะบางคนแบบทาน
เลอะหน่อย ค่ะ
นี่คือคนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
คนไปนิดนึงใส่เกลือนิดนึงค่ะ
ใส่เกลือด้วยนะครับเพื่อความกลมกล่อมพริกไทย
พริกไทย นิดนึง แล้วก็คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันนะฮะปกติแล้วหลายๆคนบอกว่าถ้ารับประทานอาหารพวกมังสวิรัติหรือว่าที่ทำมาจากออร์แกนิกอะไรต่างๆจะ
ครับ
ค่ะ
ทานรสจัดได้ไม่มาก
อืม
แต่ดูแล้วนี่ก็
รสจัดอยู่
น่าจะจัดจ้านพอสมควรเหมือนกันนะ
<laughs> เพื่อไม่ให้เบื่อค่ะให้ทานได้เรื่อยๆ
เพื่อไม่ให้เบื่อ
ครับ
ครับ
ประมาณนี้
อ่ะเดี๋ยวเรา
ผสมแล้วคนแล้ว
ดูสีน้ำสลัดก่อนคุณผู้ชมครับให้กล้องดูนิดนึงนะฮะ
ได้ทั้งสีมัสตาร์ดกับน้ำผึ้ง
คือสีเนี่ย คุณผู้ชมคิดดูนะฮะว่าแค่นี้เรายังไม่ได้ทานกับผักเลยนะครับแล้วก็น่ากินขนาดนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องของกลิ่นตอนนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังใช่ครับกลิ่นนี่คือแบบหอมติดจมูกเราเลย
น่ากินแล้วใช่ไหมครับคุณฟุ๊ก หอมมาก
ลองชิมไหมคะ
แล้วก็มีกลิ่นพริกไทยมาด้วยเดี๋ยวเราชิมอ่ะเดี๋ยวผมชิมให้คุณผู้ชมดูเลยแล้วกันนะครับ
ได้เลย
แต่ดูจากวัตถุดิบนี่แต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่คือมีความสดอย่างที่ว่าคือ เป็นยังไงบ้างครับคุณปุ๊ก
คุณผู้ชมคือรสชาติเนี่ยใครที่ทานร้านน้ำสลัดที่เคยทานอยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าน้ำสลัดอาจจะออกเปรี้ยวๆหวานๆหน่อยแต่นี่คือเปรี้ยวด้วยหวานด้วยแล้วก็ได้ความหอมของพริกไทยขึ้นมาตีจมูกเลยแหละสุดยอดมากๆนี่คือน้ำสลัดของที่ร้าน
ขอ อืม
Simple โดยเฉพาะเลยนะครับ
ค่ะ
ฮะ
เสร็จแล้วเราก็ใส่
ใส่
ขนมปัง
ขนมปังก่อน
ขนมปังอันนี้ขนมปังนี่เราไปผ่านวิธีการอะไรมาบ้างครับ
พลอยเอาไป
อบหรือว่าอะไรฮะ
คั่วไฟค่ะ
คั่วไฟ
คั่วไฟ
ใช่ให้มัน
ไปกิ้วเหรอฮะหรือว่าอ๋อ
กรอบใช่ค่ะ
นะครับก็จะได้รสชาติที่มันมีกลิ่นของย่างๆมากยิ่งขึ้นครับคุณผู้ชมครับ
ใช่นิดนึงแล้วก็ใส่ผักตามสบายอันนี้จะลวกมาก่อนค่ะ
จากนั้นก็ ลวกเอาไปย่างได้ไหม
ได้
แล้วแต่
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดสมมติเราไม่มีผักเมืองนอกอย่างนี้ครับคุณพลอยเราใส่
ความชอบ กะหล่ำปีธรรมดา
กะหล่ำปีหรือไม่ก็
ใช่
ก้านกวางตุ้งได้ไหมฮะ
ไม่ได้
ได้
คล้ายๆเหมือนกันเนาะ
เราต้องทำให้ดูดีดูดีหน่อยแล้วก็
นะ
นิดนึง
ดูแบบคลีนแล้วก็เน้นออร์แกนิกหน่อย
มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะครับ
เพื่อสีสันด้วยนะคุณโอ๊ตอย่างคุณพลอยนะฮะ
คีนัว
ปกติถ้าใครที่อาจจะยังไม่ชอบ
ค่ะ
ครับ
มะเขือเทศสดๆนี่เอาไปย่างก็ได้เหมือนกันไหม
ได้ค่ะ
อ่าฮะ
แต่ทานสดก็อร่อยนะ
ทานสดก็อร่อยนะฮะ
อืม
ใช่อันนี้เป็นผักย่างจะมีบรอก
ผักย่าง
ผักย่าง
โคลีค่ะ
บรอกโคลี
เดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะเห็นไม่ทันนะครับเมื่อกี้เราใส่
คีนัว
คี
นี่
นัว
คีนั
คีนัว
วนี่คือตัวทีเด็ดเลยนะฮะสำหรับสลัดเจ้าจานนี้นะฮะ
มันมีประโยชน์ยังไงบ้างเจ้าตัวนี้
มันจะให้โปรตีนสูงค่ะแล้วก็
โปรตีนสูง
ครับ
ไฟเบอร์
ครับ
คือย่อยง่ายคือ มันไม่มีส่วนผสมของแป้งเท่ากับมี
อ๋อ
alkaline มากกว่า acid
บอกถึงราคาได้ไหม <laughs> เผื่อไม่ทัน
แพงอยู่
ไม่มีในประเทศไทยไม่
แพงอยู่นะฮะเฮ้ยนี่ผมสามารถกินสดๆได้ไหมฮะ
ในไทยนี้ไม่มี
ได้ค่ะอันนี้คือสุกแล้วนี่คือเราหุงแล้วหุงเป็นข้าว
ได้เลยฮะ สุกแล้วอ๋อนี่ อ๋อเดี๋ยวผมจะทานให้คุณผู้ชมดูว่าไอ้คีนัวเนี่ยรสชาติเป็นยังไง
ค่ะ
หลายคนบอกว่าได้เห็นแต่ชื่อ
คีนัว
ไม่ได้สัมผัสกลิ่นนะฮะ
เป็นยังไงครับคุณฟุ๊กครับ
กรึบกรึบนะ
มันคล้ายๆกับเราทำธัญพืชนะครับเราได้ทาน
ใช่มันเหมือนธัญพืช
ใช่เหมือน
นอกจากเอามาทำสลัดแล้วเจ้าคีนัวนี้เอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วยไหม
เนี่ยครับมีเมนูที่ร้านเป็นกะเพราคีนัว
อ๋อ
กะเพรา
คีนัว
ใช
คีนัวค่รับผม
อย่าเพิ่งตกใจคุณฟุ๊กเดี๋ยวเราไม่ได้กินสลัดกันแน่
<laughs> เอานี้ก่อน
แล้วมาใส่เห็ดย่างนะครับเห็ดย่าง
อันนี้จะเป็นบรอกโคลีค่ะมี
เรื่อยๆเลยครับ บรอกโคลี
pumpkin
pumpkin
ฟักทองแล้วก็มะเขือม่วง
ฟักทองนั่นแหละ <laughs> มะเขือม่วงนะครับ
แค่นี้
อืม
ถ้าใส่เข้าไป
คือไอ้เจ้าคีนัวคุณผู้ชมเดี๋ยวอธิบายนิดนึงมันโอเคมากคล้ายๆกับเราทานไปเรื่อยๆทานเล่นๆเนี่ยมันจะเหมือนกินไปกินมาเหมือนข้าวเลยแหละ
โอ้โหดู เหมือนข้าว
แล้ว
อืม
เลยใช่ไหม
ก็ถ้าเกิดใครเคยทานลูกเดือยคล้ายๆกันแต่ว่ารสชาติทานง่ายกว่า
โอ้โหเอาไปเปรียบกับลูกเดือยไทยเลยใช่ไหม
ไม่มีกลิ่นเลย เยี่ยมเลย
แล้วก็ใส่ผัก
นะฮะ
ขั้นตอนน่าจะเป็นขั้น
ค่ะ
ผัก
ตอนสุดท้ายแล้วหรือไม่ฮะใส่ผัก
ใส่แล้ว
ถ้าเรา เอาผักมาใส่ก่อนแล้วเราคนสลัดแล้วก็เอาน้ำราดได้ไหมหรือว่ามันจะ
ได้ค่ะแต่
รสชาติมันจะไม่เข้าหรือยังไงครับ
คือที่พลอยทำเนี่ยพลอยใส่ผักหลังสุดเพราะว่าไม่งั้นเวลา
ครับ
อ๋อมันจะช้ำแล้วมันจะไม่กรอบเพราะว่า
ผักโดนน้ำสาดมันจะช้ำ ใช่
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณพลอยโกรธหรือเปล่าที่ผมทานคีนัวเล่น
ทานผักเอ๊ะ
เอาเลยค่ะ
นะฮะเพราะว่ากิโลกรัมนึงเนี่ยคุณผู้ชมแพงอยู่เหมือนกันแต่เพื่อสุขภาพที่ดีและหน้าตาที่โดนผมก็เลยทานให้คุณผู้ชมดูนะฮะ
อยากจะลองดูผักความกรอบของผักดูนะ
อร่อยเลย
ชิมค่ะอร่อยมาก
ว่า
ผักออร์แกนิกเป็นไงนะคุณว่าเป็นไงฮะ
ผัก
ได้ยินเสียงแล้ว
โอ้โหกรอบจริงๆกรอบจริงคุณผู้ชม
อันนี้ไม่ได้มุมมานะเสียงให้ได้ยินเสียงว่ามันกรอบจริงๆนะครับ
กรอบจริงๆนะฮะ
กรอบมากกรอบหวาน
อันนี้ก็จะเป็นผัก
พูดง่ายๆว่าไม่ต้องใส่น้ำสลัดนี่คือแบบ
ใช่ทานเล่นได้เลย
อร่อยเลยนะครับ
อร่อยอร่อยฮะ
อันนี้ก็คลุกให้เข้ากันนิดหน่อย
หวานกรอบ ครับผม
แล้วก็เสิร์ฟค่ะ เมนูนี้ทานง่าย
นี่ถือว่าเป็นเมนูตอนนี้ในช่วงกินเจนี่ถือว่าเป็นเมนูที่ทางร้านนี่คือแนะนำเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ครับ เอาละครับ
นี่ก็ตักใส่จานแล้วนะครับ
เสิร์ฟ
จะให้คุณผู้ชมเห็นหน้าตาของ
ถ้าไปที่ร้านคงจะได้บรรยากาศแล้วก็จะได้ความสวยงามมากกว่านี้เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ดูนะโอ้โหแต่สีสันดูจากหน้าจอแล้วก็โอ้โห
ครับ
น่ารับประทานมาก รสชาตินี่เดี๋ยวถ้าเราชิมแล้วคงจะ บอกได้เลยนะคุณฟุกว่าเป็นยังไงบ้างแต่ที่แน่ๆนี่คือ
ครับ
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานมาก่อนนะครับใครที่ชื่นชอบการทานสลัดอยู่แล้วน่าจะถูกใจแต่ว่านี่คือนี่ครับ
เดี๋ยวมาฮะ ขออนุญาต
ได้ค่ะ
นี่คือเมนูอะไรฮะ
ลองพิสูจน์ครับคุณฟุก
ผักย่างคีนัวสลัด
ผักย่าง
ผักย่างคีนัวนะครับนี่แหละฮะ
ผักย่างคี เป็นไงคะ
เป็นไงคุณโน้ต
อร่อยมาก
อร่อยมากเอาละเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณผู้ชมดูนะครับว่ารสชาติเป็นไงคือดมกลิ่นเนี่ยนะครับคือหอมเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็ได้กลิ่นพริกไทยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทานให้คุณผู้ชมดู
คือแตกต่างจากน้ำสลัดที่เรากินธรรมดาที่
นะฮะ
ค่ะ
ใช้สลัดครีมหรือว่าไข่แดงอะไรต่างๆอันนี้คือเป็นอาหารประเภท cleanfood
มันจะเบานะมันจะ
วัตถุดิบต่างๆนี่เราสามารถที่จะ adapt หรือว่า
ได้ค่ะ
ปรับปรุงไปตามสูตรของเราที่เราจะคิดเองเพียงแต่ว่าสูตรเด็ดนั่นก็คือส่วนผสมของน้ำสลัดเหล่านี้
เปลี่ยนได้หมดใช่ ใช่ค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่าใครที่ทานผักยากหรือว่าใครที่เป็นคนที่
ฮะ
เหม็นกลิ่นน้ำสลัดอันนี้ไม่มีเลยไม่มีกลิ่นที่แบบคาวอะไรออกมาเลยคือกลิ่นโดนมากคล้ายๆกับเราทาน
ครับ
ผักแล้วเหมือนแบบจินตนาการนะเหมือนไม่ได้ผักอ่ะเหมือนเป็นแบบของกินเล่นของคลีนอ่ะ
อ่ะ สำหรับสลัดนะเอาอีกเมนูหนึ่งที่คุณพลอยเอามาแนะนำวันนี้คีนัวผัดกะเพรา
อร่อยมากฮะ อ่ะนี่ครับ
ใช่
เมนูนี้พิเศษยังไงครับอันนี้
เราใช้คีนัวอย่างเดียวเลยค่ะ
ส่วนผสม
คีนัวอย่างเดียว
แทนข้าว
เอาไปผัดกับกะเพรา
ใช่ก็คือ เหมือนข้าวผัดกะเพราเลยแต่ว่าใช้คีนัวแทน
คีนัวแทนข้าว
ใช้คีนัวแทน
เป็น
แล้ว
เยอะฮะขออนุญาตชิมนิดนึงว่ามัน
เมนูเด่นมากที่ร้านเอาเลยค่ะ
คุณโน้ตชิมเลยฮะ
จะรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ
เมนูนี้จะไม่มีเนื้อสัตว์เลย
ไม่มีเนื้อสัตว์เลย
ไม่มีเนื้อสัตว์ค่ะ
แล้ว texture ที่เราจะได้สัมผัสกับกะเพรานี่คือเนื้อของคีนัวแท้ๆกับผักอย่างเดียวเลยนะฮะ
ใช่
เป็นไงคุณโน้ตครับเหมือนกะเพราไหม
กินแบบมันเหนียวหนึบๆอร่อยมากครับ
อร่อยมากใช่ไหมครับเดี๋ยวลองชิมดูให้คุณผู้ชมดูนะฮะลองดมกลิ่นกันแล้ว กลิ่นก็เหมือนกะเพรานะฮะ
แล้วก็เมนูกะเพราเนี่ยนะ
อร่อย ครับ
เป็นเมนูที่ในช่วงของการกินเจนี่คือติดอันดับ top five เลยนะกะเพราเจนะครับอันนี้ก็ต้องวันนี้ต้องขอบคุณคุณพลอยมากเลยนะครับสำหรับใครที่อยากรู้ว่าคุณพลอยมีเมนูอะไรอีกนี่ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน Facebook ของคุณพลอยที่ร้านนะครับ
ใช่ครับ ย้ำอีกทีครับคุณพลอยครับฝากร้านได้เลยครับร้านอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเปิดกี่โมงบ้างครับ
อ่า สุขุมวิท31ค่ะร้านเปิดร้านปิดวันจันทร์
ครับ ปิดวันจันทร์นะฮะ
ปิดวันจันทร์1วันวันธรรมดาอังคารถึงศุกร์เปิด9โมงเช้าค่ะถึง2ทุ่ม
ครับ
เสาร์อาทิตย์เปิด8โมงเช้าค่ะ
นอกจากอาหารรสชาติอร่อยแล้วบรรยากาศที่ร้านนี่ก็เหมือนเสมือนว่าไปเยี่ยมบ้านเพื่อน
ครับ ใช่ใครที่สนใจอยาก
เพราะว่าตกแต่งแบบ
ครับ
บ้านๆค่ะ
บ้านๆ
ใคร
แต่ก็มีสไตล์นะครับที่สวยงามทีเดียวครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณพลอยนะครับคุณพลอยณัชชา
ครับ
ใช่
ชาติละอองนะครับที่มาร่วมรายการแล้วก็นำเมนูนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะนำไปที่จะทำเองได้เพียงแค่ความสำคัญก็คือน้ำสลัดอุปกรณ์เหล่านี้และหาได้ไม่ยาก
ครับ ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
เอามาดัดแปลงเอานะครับวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณอีกครั้งนะครับคุณพลอยครับขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
คุณผู้ชมก็สามารถหาเมนูคลีนๆนะครับเพื่อสุขภาพดีของคนเมืองอย่างเราได้นะครับก็ถ้าเกิดใครที่ไม่อยากจะทำอาหารเองก็ไปร้านคุณพลอยได้เลยนะครับเปิดทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะฮะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับแล้วก็กินเจรอบ2ครับขอให้คุณผู้ชมกินเจอย่างอิ่มบุญครับแล้วก็มีสุขภาพดีนะครับ
ครับ ครับ วันนี้หมดเวลาแล้วครับติดตามกันได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับโลกคนเมืองนะครับเวลา 5 โมงถึง 5 โมงครึ่งพวกเรา3คนคงต้องขอตัวลาไปก่อน
ลาไปเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ